ไอ้เพลงสองชั้นสองชั้นเพลงประโมไทย
นี่ที่นี่เล่าสิฮะตอนที่จะไปประชันที่วังบางขุนพรหมค่ะ
อ๋อแต่สมัยก่อนนี่ก็มีการประชันวงใช่ไหมถ้าเล่นดนตรีแล้วต้องประชันกัน ทีนี้ก็เกิดไปประชันวงของผม ก็มีวงจังวังสอนจังวังทั่วพญาสนอ เนี่ย สามคนเนี่ยที่เป็นเยี่ยมหมายความว่างั้น
สมัยนั้น
อ่าทีนี้คนร้องอ่ะเขาเกิดเจ็บขึ้นมาเป็นผีที่นอนทอเจ็ดวันเท่านั้นน่ะ
ทอง
คุณทองดีสุนามาลัย
ทองดี
อ่าที่เป็นอะไรกับอาจารย์ประสิทธิ์เนี่ย
เป็นคนพาอาจารย์ประสิทธิ์มาที่บ้านบาง
อ่า เขาร้องไม่ได้แต่ระหว่างที่เขาร้องนะคุณย่าจำได้หมดแล้วนั่งฟัง เพราะนั้นปั๊บไม่มีปั๊บ เพราะคนร้องขาดจะทำยังไง แม่ก็บอกบรรเลงไง
เขามีกติกาว่าอะไรครับนักร้องเนี่ย
แม่
นักร้องนี่ต้อง
อะไรนะ
เขามีกติกายังไงที่ต้องมาเอาคุณแม่
เป็น
คนร้องต้องอายุไว้
ต้อง
ต้องไม่ไม่เคยไม่เคยร้อง
สิบห้า
ไม่ใช่ต้องไม่เคยร้องโรงหนังไม่เคยร้อง
ไม่น่ะไม่ไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบ ไอ้สิบสี่สิบห้าน่ะไม่เป็นไรแต่เวลานั้นคุณย่าอยู่มัธยมสี่อายุสิบสี่นั่นแหละ
วงพญาสนอก็คืออาจารย์เจริญใจ
อาจารย์เจริญใจอายุเท่าไหร่ละคะ
แปดขวบ
ครับ
<laughs> วงพญาสนอใช่ไหมฮะลูกท่านเจ้าคุณสนอ
ตอนนั้นมีเพลงอะไรบ้างครับ
ฮะ
ประกวดเพลงอะไรบ้างคะ
สิบสองเพลงแล้วเขาให้มา มีเดี่ยวด้วยเดี่ยวตั้งแยะเลยใช่ แล้วทีนี้เขามามีเพลงนอก ร้องได้แต่นึกเนื้อไม่ออกแล้วก็เยเอื้อนเธอไปนั่งอ่ะไม่เป็นสับปะรดไอ้คนที่ไปนั่งอ่ะ
คือมันมัน มันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นครับ
เหลือบเห็น อะไรลำหับสาวน้อยอะไรเนี่ยนะ
หกบท หกบทใช่ไหมครับ
เพลงหก
ห้าหกบทเพลงหกบทเนี่ย
เพลงหก
เล่าเล่าเล่าสิฮะตอนที่จะได้รับรางวัลแล้วไม่ได้รู้สึกยังไง
ก่อน ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ที่ละที่พอเขาตัดสินแล้ว
อ๋อย
มันเกิดเหตุการณ์อะไร
กระทืบบาทปังเลย คะแนนมาที่หนึ่งนะโอ้โห พอเห็นปั๊บกระทืบแบบอ้ออีคนร้องมันเป็นสาวนี่ เราอายุเท่าไหร่สิบสี่แล้วนะนอกนั้นก็ของท่านมีผัวแล้ว
เออ
แล้วก็อีกคนแปดขวบคุณอาจารย์เจริญใจแปดขวบแล้วเราอายุสิบสี่
อาจารย์เจริญใจก็แปดขวบ
เนี่ย
ท่านนี่คือ
กระทืบบาทปังเลย
ท่านท่านนี่คือใครคะ
กรม ขอสวรรค์นะสิจะขายสิล่ะ
ทูลกระหม่อมบริพัตร
เจ้าของวัง
เจ้าของวัง
คือผลตัดสินออกแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามีเพลงพิเศษขึ้นมา
ทีนี้ พวกกรรมการทั้งหลายแหละก็ถวายบังคมลา
ใครเป็นกรรมการบ้างคะ
พระพรหมปรีชา
กลิ่นจันเรือง
แล้วก็ หลายคน
อ่า
อ๋อพอ
มาจากบ้านนอกกับอาจารย์เก่งๆจากบางช้างทางนั้นน่ะ
พอพอท่านลงมาก็กรรมการกลับเลยแหละครับถวายบังคมกลับเลย
เข้ามา ก็เขาก็ไม่รู้จักคุณย่าเขาก็ดูไปตามว่ามัน อะไร เดี๋ยวพระแสงท้องฟ้าหรืออะไรนั่นนะนะเขาก็ดูไปตามว่าคะแนนมันมายังไง แล้วเราเวลานั้นน่ะยังเป็นนักเรียนอยู่เลย เขาเกิดร้องไม่ได้พี่ทองฝีดันขึ้นมาที่ทองอีกเจ็ดวันนั่นน่ะ เปลี่ยนตัว
อืม
เออแต่ทีนี้อาศัยที่เรามันแก่ดูละคร แล้วแก่ฟังใครเขามาร้อง แม่นะคุณยายอ่ะ ก็ไปหาใครที่ไหน บรรเลงไง นั่นน่ะ
เอาละแล้วได้รางวัลยังไงคะ
อ่า
ได้รางวัล
พอพอ พอท่านให้ร้องเพลงเพิ่มใหม่อีกเพลงใช่ไหมครับ
ที่สอง ที่สองเอก เขาได้ที่หนึ่งตรี
เงินเท่ากันใช่ไหม แล้วคุณแม่ยังได้เงินรางวัลที่คุณตาให้อีก
อ่าได้แปดสิบบาทรวยแหมตอนนั้นนะ
วันก่อน คุณน้าเจริญใจยังบอกว่าขอขอพี่เลงมาสักบาทสิ
เป็นเงินเหรียญบาทนะครับสมัย
แล้วก็อาจารย์
เออ
สมัยรัชกาลที่ห้า
อาจารย์อะไร เจริญใจเขายังเด็กอยู่เลยแหมแกเราโอ้โง่ อย่างเงี้ยนะ
นอนหลับไปร้องไป
โอ้แล้วเด็กแปดขวบไปทำอะไรเอาไปร้อง
อืม
เราอายุสิบสี่
เออ
ของเขาน่ะมีผัวแล้วเมียคนละนาด
อืม
พอพอหลังจากงานนี้ก็เป็นลูกรักใช่ไหมครับ
นี่
อ่าพอเสร็จจากงานนี้คุณตารักขึ้นไหมคะ
ไอ้เงินที่ได้ประจำวงอ่ะอ้าวบรรเลงพ่อให้ทั้งถุงเลยที่ยังอยู่เดี๋ยวนี้เหรียญบาทเนี่ย
ให้ตอนในงานนั่นเลยใช่ไหมครับ
ให้ในงานเลย ให้ในงานเลยใช่ไหมคะ
ให้ต่อหน้าเลยลากถุงเงินออกมาปั๊บเอ้าบรรเลงพ่อให้ต่อหน้าที่นั่งเลย เนี่ยพระพรหมปรีชาพระแสนท้องฟ้าพระอะไรโอ้ย
คือได้ได้ได้ที่หนึ่งแล้วไม่ได้ ได้รางวัล
แสดงว่าเป็นที่หนึ่งในสายตาคุณตา
เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงว่า เรียนหนังสือ
เขาถามว่าไง
เรียนหนังสือที่ไหนครับโรงเรียนศรีจิตรสง่าเลย
เรียนหนังสือที่ไหนก่อนมจะจบมสี่อะค่ะ
โรงเรียนศรีจิตรสง่า
เป็นอะไรเป็นสาขาของราชินี
ไอ้อยู่ตรงนั้นไงไอ้ที่เขาแม่อะไรเขามาออก วิทยุทุกวันน่ะ
ใกล้ๆวังสรานรมใช่ไหมคะ
ไอ้ สีกักพญาศรีอ่ะ
ที่ไหนก็ไม่รู้สิกับ
อ่าไอ้ที่ข้างหลังหลังไอ้ มันเป็นไอ้ร้านขายของอะไรเอ้ยใกล้ๆกับโรงละครศรีอาทิตย์อะไร
ศรีอยุธยา
เออศรีอยุธยานั่นแหละ
ก็ริมคลองรอดกรุงอะแถวนั้นอะนะแต่เป็นฝั่งทางนี้นะไม่ใช่ฝั่งทางในในกรุงไม่ใช่เกาะรัตนโกสินทร์
อืม ริมคลองโอ่งอ่างอ่ะ
อ่าอยู่ทางฝั่งข้างนอก
เรียนศรีจิตรสง่าถึงถึงชั้นไหนครับ
ถึงชั้นเรียนถึงชั้นไหนศรีจิตรสง่าเนี่ย
ให้นั่นไม่ไม่
ถึงมสาม
แค่มสาม แล้วก็ไปต่อราชินีได้
เสร็จแล้วก็ไปต่อราชินี
อ่า
เป็นสาขาของโรงเรียนราชินี พอมัธยมสี่ก็ข้ามไปต่อโรงเรียนราชินี
สี่ห้าหกเรียนราชินี
ไม่ใช่ราชินีบนนะราชินีล่าง
ราชินีปากคลองตลาด
อ่า
เสร็จแล้วก็ไป เบญจมะที่นี่ตอนไหน
ก็ที่เอาในตักไปเข้าไปตายอยู่ในคูไง
เอาละชักนอกเรื่อง
นะ
<laughs>
พอจบราชินีแล้วไงฮะเอ่อท่านมีตั้งเบญจมราชาลัยเป็นโรงเรียนฝึกหัดครู
ก็เลยได้มาเข้าเป็นครูเพราะครูขาดพอดียังเวลานั้นอายุยังไม่ถึงเลย
เอ่อท่านอาจารย์ท่านจะเอาป้าจิ้นป้าจิ้นไม่สบายคุณก็เลยเอาคุณแม่มา ใช่ไหมฮะ
อ่า
เล่าตอนไปเฝ้าท่านหญิงท่านอาจารย์ ใหญ่โรงเรียนเบญจมาศสิฮะ ที่ท่านจะเอาคุณแม่
อ๋อท่านอาจารย์ ที่ท่านจะเอาคุณหญิงชิน เพราะว่าคุณหญิงชินเนี่ยเรียนจบมาแล้วแล้วครูขาดนะเกิดไม่มีครูดนตรีไม่มีครูสอน ไอ้เราก็ไปไปกับแม่ ไปไปเฝ้าท่านอาจารย์น้อยนะ นั่นก็ เวลานั้นนะเราเรียนจบมาแล้วเรายังไม่จบ
จบมหกแต่ยังไม่จบมแปด
มเจ็ดจบมเจ็ดก็โกรธกับยายครูแหม่มไงล่ะใช่ไหม
จบมเจ็ดฮะ นักเลง
ก็เลยออกยายยายมิสควีนน่ะมากระชากปากกาเราทิ้งแล้วก็ลุกออกจากห้องไปเลย
<laughs> เอาคนหมึกขว้างหรือเปล่า
อ่าท่านอาจารย์ก็กริ้วว่าทำไมบอกก็มันฉันกำลังเขียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ยครูพระเรียมรัชภาคยังจดไม่เสร็จมาถึงมันกระชากทิ้งก็ออกจากห้องเลย ท่านอาจารย์บอก เย่เลงแกทำยังไงไม่ได้ เลยเอาไปสอน ร้องเพลง เป็นครูราชินีนะ
เออ
สอนขับร้องสอนอะไร
เออ
พวกนักเรียนการช่างอะแยะ
เออ
สอนภาษาอังกฤษด้วยสอนอะไรด้วยใช่ไหมครับ
แต่เขามา
สอนหน้าภัยด้วยใช่ไหม
แม่ภัยนะเขาอยู่เบญจมะ
อ๋อ
ตอนนั้นท่านอาจารย์น้อยขอตัวมา
อืม
ขอขอครูมาขอคุณหญิงเช่น
อ๋อตอนที่คุณแม่ไปสอนพวกเอ่อที่ราชินีเหมือนกันนะฮะ
อ่า สอนราชินีสอนนักเรียนการช่างไงเราก็ที่เขามาเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย
อ๋อ อ๋อแล้ว อ๋อแล้วสอนดนตรีป่ะฮะ
สอนขับร้องดนตรีคุณตาสอนใช่ไหม
อ๋อ คุณตาท่านสอนดนตรีอยู่ที่ราชินีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วโน้ตที่ท่านนั่นแหละเกิดขึ้นเพราะว่าสอนที่ราชินีเนี่ยเขียนโน้ตทิ้งไว้ให้แล้วก็ท่านก็ตามเสด็จไปที่ต่าง
สอน แล้วทีนี้ถ้าไม่ได้ตัวก็เราก็ต้องเป็นคนแปล
ๆเออ
โน้ตเนี่ยนะ แล้วนี่เราก็สอนแทน ถ้าคุณตาไม่อยู่แล้วก็เขาสอนแทน นี่ก็พวกนี้เขาใหญ่โตทั้งนั้นเป็นใหญ่โตทางการเมืองทางเพเลย
งั้นเดี๋ยวย้อนไปเรื่องตอนเรียนดนตรีหน่อยฮะ
อะ
ว่าเรียนบอก
ว่าไง
ตอนเรียนดนตรีค่ะ
เอ่อบอกเอ่อเรียนจะเข้กับใครนะครับ
เรียนจะแค่คุณแม่เป็น เอกจะ
อายุสิบสี่
เรียนกับครูไพฑูรย์
เรียนจะแค่กับใครเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เรียนกับคุณตาเนี่ยก็จะเข้าประชันวงไงสมัยนั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นอยู่แล้วเรื่องราวอ่ะเพราะ
เห็นบอกเคยโดนล่มตีด้วยใช่ไหมครับ
เออ ใช่
เหตุการณ์เป็นยังไงครับตอนนั้น
หูมันก็เต็มไปด้วยดนตรี ทีนี้ตอน นี่ถามตอนไหนตอนไปร้องประชันด้วย
ไม่ ตอนที่ดีดดีดจะเข้
ถามตอน ที่เรียนดนตรีอะค่ะคุณแม่เรียนจะแค่แล้วเรียนเครื่องตีเรื่องอะไรแต่อะไรเนี่ยจากใครด้วยหรือเปล่ารอบวงเนี่ยเรียนจากใคร
นี่ ไม่ได้เรียนกับคุณพ่อ
อ่าเรียนกับใคร
ก็มีพวกครูพวกปู่ชุ่มปู่เชิมอะไรเงี้ยแล้วคุณตานะไม่อยู่นะกลับมาถึงเราเป็นหมดแล้ว
เออ
ตีระนาดตีฆ้องกันอย่าง
แต่ต่อทางเดียวต่ออะไรต่อใครจากใครคะ
ต่อจากคุณพ่อก็ทีนี้พอตอนมาก็รัชกาลที่เจ็ด ก็มีวงดนตรียังไงตอนนี้เลย ก็ต้องเคี่ยวเข็นกันใหญ่เลยนะ
เห็นบอกว่าเคยดีดดีดจะเข้อยู่แล้วโดนตีใช่ไหมครับ
กำลังดีดจะแค่อยู่อะ
แล้วโดน
ติดดีดผิด
อ่าถูกล่มฟาดหลังอ่ะเต็ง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 ไปไม่ได้
<laughs>
จำไม่ได้ แม่เลยโกรธนะคุณยายบอกอะไร
ครูหลวงประดิษฐไพเราะตีใช่ไหมครับ
แหมแต่คุณตาดุเวลาต่อเพลงไม่ได้ดังใจอ่ะ
ดุกับลูกฮะ และกับลูกศิษย์ดุไหมฮะ
ลูกศิษย์ก็กลัวรานนะไม่กล้าหรอก
เหรอฮะเหรอฮะ
เห็นอาจารย์ถาว
คือได้อะไรเอาไอ้นั่นน่ะ
แต่พอตอนรุ่นหลังเนี่ยท่านไม่ดุพอหกสิบไปแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
ท่านปฏิบัติธรรมะ
คุณย่าดีเพลง จำได้ติดถูจิตตาพระมหาตาตรึงเต็งเต็งเต็งตรึงตรึงเต็งเต็งเต็งเราก็ไม่รู้เต็งตรึงเต็งเต็งเต็ง
พระมหาทอด
ฟาดโผงไปจกขาจะแค่ ล่มกระดาษน่ะแม่โกรธน่ะ คุณยายอ่ะ เล่นงานคุณตาเลย
คุณตาเกรงใจคุณยายไหมฮะ
โอ้ยเกรงใจมากเพราะว่าคุณตา คุณยายเนี่ยเป็นหมอดูนะเพราะนั้นคุณย่าเนี่ยติดกระเซ็นกระสายมาหมอดูเนี่ยอะไรนะ ก็เป็นลูกพระประมวลประมาณพลเนี่ย
เห็นอาจารย์ถาวรบอกว่าคุณย่าต่อคล้องพร้อมๆกับใครนะฮะญาติอาจารย์ถาวร
อืม
เขาว่าไง
ต่อคราวในต่ออะไรต่ออะไร
เอ่ออาจารย์ถาวรสิกขโกศลเล่าบอกว่าคุณแม่เนี่ยต่อทางคลองเนี่ยพร้อมๆกับเอ่อครูบัวหรืออะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ ใช่เหรอฮะ
ต่อคราวในต่ออะไรต่อ
ต่อต่อกราวในต่อทางเดียวอะ
ต่อนะ เวลานั้นคุณตาไม่อยู่หรอกตามเสด็จพอมาถึงพลึบเรา
ต่อทางเดียวเนี่ยต่อจากคุณตาเนี่ยพร้อมๆกับใครบ้างจำได้ไหมฮะ
อันนี้ชักจำไม่ค่อยได้แต่ว่ามาถึงอ่ะคุณตากลับมาจากสงขลาเนี่ยก็จะตามเสด็จเอ๊ะเป็นหมดเนี่ยเป็นดนตรีกัน
แล้วที่ต่อทางคลองคลองทางเดียวให้เออะ คุณแม่เอามาต่อให้เอน่ะเพลงอะไร
คนทุ่มเก่งๆอ่ะ หัวไม่ประชิดอ่ะ
อ๋อ
สมภพ
สมภพคำประเสริฐ
เออ เราก็ไปดอดจำเขามา
<laughs>
ทางเดียวของคล้องเนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคล้องเดี๋ยวคุณตาพอตอนหลังมาเอ๊ะทำไมเป็นอ่ะ
อ่า
คล้องเครื่องมาตี ก็ต่อ
ที่คุณแม่
เอ๊ะ
อ่ะนี่ตอนที่คุณแม่เรียน ดนตรีแล้วไปต่อทางเดียวทางทางด้านเครื่องสายอ่ะจะเข้อ่ะ
ครูไพฑูรย์ณมหาชัย
ครูไพฑูรย์ณมหาชัยเนี่ย
ใช่
ไปตอนไหนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่อายุสักสิบสามสิบสี่มั้ง
อ๋อ ยังยัง
ตอนนั้นคุณตาไม่อยู่นะ
ใครไปฝากไว้ครับใคร
กลับมาถึงเนี่ยเดี๋ยวดีดปลอไปแล้วนะ
แล้วใครเป็นคนพาไปเป็นเป็นลูกศิษย์ครูไพฑูรย์ล่ะคะ
ก็คุณไพฑูรย์เป็นลูกศิษย์คุณพ่อ
อ้าว
อ่า
แล้วคุณแม่ก็ไปขอต่อเอาเองไม่ได้ไปขอไม่ได้ให้คุณตาขอเหรอฮะ
คุณตาตอนนั้นตามเสด็จแต่ต่อคุณไพฑูรย์นี่ต้องยกครู
อ๋อ คุณแม่ขอเองหรือคุณตาขอให้
ขอเองอ่ะไม่ต้องใครขอ
ขอต่อเอง
เพราะว่าเป็นอยู่แล้วทีนี้อยากจะได้ต่อเดียว
อืม เออแล้วครูไพฑูรย์ท่านมาเป็นลูกศิษย์คุณตา
เดียวคราวนายเดียว เป็นลูกศิษย์
ต่ออะไรมามั่งครับตอนนั้น
อย่างนี้ก็ก็รู้จักกัน
แล้วต่ออะไรจากครูไพฑูรย์ณมหาชัย
เพลงอะไรมั่ง
ดอกคราวใน
ต่อกราวในและทยอยเดียวต่อจากใครฮะ
ทยอยเดียวเหมือนกันนะคุณ
อ่า
ก็พวกพญาโศกสารถีอะไรพวกนี้
แต่คุณตาทยอยเดียว ต่อคุณไพฑูรย์นี่ต่อคราวใน
ต่อทางร้องทยอยเดี่ยวแบบเก่าจากใคร คุณแม่เป็นคนที่ได้ได้ของเก่ามาเนี่ยค่ะ ทยอยเดี่ยวทางร้องอ่ะ
ก็คุณไพฑูรย์นี่แหละ
ครูไพฑูรย์
ไพฑูรย์ณมหาชัย
แล้วจะเข้ทางจะเข้ต่อจากใคร
ทางจะเข้กับคุณไพฑูรย์ก็ควรจะเข้ดิ
แล้วปัจจุบันนี้ที่ที่บันทึกว่าคุณแม่เป็นผู้ที่ได้มาก่อนพระจิ้นใช่ไหมคะ แล้วที่จะให้คุณน้าจันทนา
ประจินเขาพวกสีซอเขาไม่เอาพวกดีด
ที่คุณคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าเขาเรียนทยอยเดี่ยวจากครูจันทนานะแล้วคุณแม่บอกว่าอ่ะฉันเป็นลูกฉันเป็นอาจารย์ครูจันทนาพิจิตรครุจารย์อะ
ทางร้อง
ทางร้องเนี่ยค่ะคุณแม่เป็นคนได้มาใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ได้จากคุณไพฑูรย์เขานี่ไง
แล้วมอบให้ใครบ้างล่ะตอนนี้
อ่าต้องยกครูนี่เวลานั้นน่ะ ร้อยบาทสมัยนั้นคุณแม่ยกครูกับคุณไพฑูรย์ ใช่ไหม
แล้วคุณครูไพฑูรย์ให้จะเข้มาด้วยใช่ไหมครับ
ไพฑูรย์ณมหาชัย
ให้จะเข้คุณแม่สองตัวใช่ไหมคะ
จะเข้งา
อืม ให้จะเข่ง
จะเข้งาด้วย แล้วตอนสงครามอ่ะจะเข้เอ่อลูกระเบิดลงอ่ะจะจะเข้กระโดดตุ๊บลงมาแตกอ่ะ <laughs> ตกลงมาแตก
มีมีใครที่เรียนกับครูไพฑูรย์บ้าง
เพราะว่าคุณแม่เป็นลูกศิษย์จะเข้เขาอ่ะ
มีใครเป็นลูกศิษย์จะเข้ครูไพฑูรย์บ้างคะนอกจากคุณแม่
เขาไม่สอนให้ใครอ่ะ
นะคะ
ไพฑูรย์ณมหาชัย
แล้วครูจางแสงดาวเด่นล่ะฮะเป็นลูก
พวกนั้นเขาเป็นพวกของกรมศิลป์น่ะพวกอีกพวกหนึ่ง คือกรม
ครูไพฑูรย์ณมหาชัยท่านเป็น เป็นใครเป็นอะไรยังไง
เป็นใครก็ไม่รู้แต่ก็เป็นเรียพยาบำเรอ
เมียภรรยาบำเรออ๋องั้นท่านก็ไปไปสอนที่ไหน
มีพยาบำเรอ
เขาไม่ต้องสอนที่ไหนหรอกแต่ทีนี้เขาไปลูกศิษย์คุณพ่อ
อ๋อ
ครับคุณพ่อนี่จะต้องต่อเพลงเดียวให้ คุณไพฑูรย์
ค่ะ
ต้องมือถึงนะมือไม่ถึงไม่ต่อให้หรอก
อืม
นะ
เดี๋ยว
แล้วเขาต่อว่านั่นนี่คุณแม่ก็
ค่ะ
ขอต่อ
ร้องทยอยเดี่ยวสักที
ลองร้องทยอยเดี่ยวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะอัดเทปไว้
อืมลองลอง
เสียงมันจะออกเหรอ
ไม่เป็นไรอ่ะได้เลย
<laughs>
เอ้ยนะ เจ้า เอ้ย
มี conductor